สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะน้ำอยู่ที่เพิ่นตอนนี้เรากำลังไปโดมค่ะพี่น้อง
ตั้งเวทีมันหอดใส่ขึ้นฝนตกบักแห้งเลยเนาะ
โอ้ตกแห้งค่ะเมื่อคืนค่ะพี่น้องค่ะ ทีมตั้งเวทีเป็นยังไงบ้างนะคะเปอเปอร์แม่เจ็บปจิมากัดมือแม่เพิ่นอยากเล่นโอ้โห
คูเปอร์
เวทีนะคะโครงเสร็จแล้ว
โอ้คันมื้อคืนฝนบ่ตกเพิ่นคือสิตั้งแล้วล่ะเนาะ
แม่
ฝนตกบักแห้ง
ฝนตกมาแรงเลยนะคะเมื่อคืน
จนแม่เพิ่นได้ถือหวีพู้นล่ะไป
ไปหาสอนแล้วพี่น้องระวังเด้อเราเห็นน้องบอกไปแต่สอนหวกสอนหยังเนาะลูกปลาลูกคอกได้ส่วงนี้กำลังแบบ เดี๋ยวจะไปโดมก่อนค่ะทุกคน มีนัดแต่งหน้าทำผม วันนี้บวงสรวงที่โดมนะคะ มาลุ้นกันว่าสิแดดสิออกบ่เอาเจ้าคือสิเร่งรถแท้ว้าวว้าวว้าวโอ้ป้าป๋าการชัย สุดยอดมันสั่นมันมาโอ้มันมีหมูมันยินยกนิ้วโป้เยี่ยมเลยแหละกดไปส่งนะ
ลงเลยเอาลง
แล้วพอฝนตกลงอีกผากมึงเอ้ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
มาแต่เศร้าแต่เจียว
เอาเขามาเป็นนางรับนางหยังเนาะ
โอ้โอ้เป็นนักล่ำติ
เออ
ก็ได้ง่ายขึ้นวะพี่ฮะเนี่ยก็ได้ง่าย แสดงมาน้ำท่วม
น้ำตกแห้งคักได้เมื่อคืนนี่
นี่
พี่น้องคะอีพอหนูสแตนบายแล้ว
แต่บายครับคลิปแรกของวันนี้ วันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่เน้นเพราะว่า
เดี๋ยวเด้อ สร้างสร้างแต่งอยู่ไส
เขาอยู่ในห้องหรือเปล่า
เดี๋ยวเด้อ
พอจอดนี่โอเคอยู่เนาะ
ได้ค่ะ รถคันนี้ไม่ออกสักที โอ้ยอยู่ในนี่ล่ะ Good morning
เธอ เธอเห็นในกลุ่มหรือยัง
เห็นว่าอะไร
เขาเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้
เอาเรื่อง
พี่น้อง Good morning วันจันทร์
เกี่ยวกับเรื่อง
เธอจะมาโจอะไรฉันนั่งไลฟ์สดฉันร้องพื้นได้ครึ่งหน้า
จริง นี่เรื่องจริงเยอะ
ฉันร้องพื้นได้ครึ่งหน้าเดี๋ยวนี้
มาอย่างสันเด มาอย่างสันเด
ตัวหลานหรือเปล่านี่
ตัวที่ไดเดอร์มึงเราเก็บของแล้ว
โอ๊ย
ฮัลโหลเกิดนี่ยังขึ้น
ฮัลโหลก่อน เขาเลื่อนไปเพิ่นพรุ่งนี้เหรอ
เอาดี เอาดี
อ๋อ
อะไร
เขาเลื่อนบวงสรวงไปเป็นพรุ่งนี้
คุณได้ป่ะ
ในกลุ่มว่า
เอาเธอมาได้อ่านที
บ่
เดี๋ยว จริงเหรอ
จริงค่ะพ่อ
เอาขึ้นในเรื่อง
หนูลงร้องพื้นในเครื่องน่ะ
เดี๋ยวเอาจริง
จริง ๆ พี่เขาบอกว่าเขาแจ้งในกลุ่มมาแล้ว
ๆเอาเอา ขึ้นเรื่องเป็นคนมืออื่น
เป็นพรุ่งนี้
เขาไปยังว่าอย่างล่ะ
พี่น้องเบื้องหน้าแต่ละคน
เอ้า
ไหนเป็นหนาเวอร์เวอร์เห็นไหม
เอามาตัวข่อยแต่บัดนี้
เดี๋ยว
โอ๊ย
จริงจริงหรือเปล่า
พวกตัวเนี่ยก็จะเก็บของแล้ว
แม่แปมแจ้งว่ากลุ่มแดนเซอร์เหรอ เฮ้ยเรื่องจริงเหรอ
คือเซอร์ไพรส์ตัวสาว
เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝนตกเหรอหรือว่าเขาจะไลฟ์สดพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
น่าจะประมาณนั้น
หนูก็คิดว่าแบบนั้นค่ะพ่อ
เนาะเพราะ เพราะว่าทำพรุ่งนี้มันก็ยาวเลยเลย
เนาะ
แต่ว่าคือแจ้งย้ำเสาจังสี่สะเด้คือแจ้งเสาจังสี่
ผู้บอก
แล้วก็คือตื่นตื่นตาแตกอะ
ไม่
เอาไม่ได้ไม่ได้ดูในกลุ่มเหรอ
บ่เฮาก็แจ้งนี่
กลุ่มเรายังไม่มี แต่ว่ากลุ่มแดนเซอร์พี่เขาเด้งแล้วเขาก็เก็บของเลย ช่วยด้วย
เสียใจหลายอุตส่าห์ตื่นแต่ตีห้าวะ
เก็บผมก่อนลูกเก็บผมก่อน เก็บผมก่อนเก็บผม
โอ้ยพี่น้อง
อุตส่าห์เฮ็ดเต็มที่บัดตื่นแต่ตีห้า
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยการขันสุปิยะตื่นสอบมันต้องมีแนวมีตำนานนี่หรือต้องร้องพื้นในคืนน่ะ
อุตส่าห์ตื่นเช้า ป๊าด
ที่ว่าสุปิยาเนี่ยป๋อมแปมนี่ขันตื่นเสาพี่แนวโหลด ไปไปนอนต่อลูกเสียเลิกแล้วมันนี่
Good morning มากว่าสันว่า
จะบ้าตาย เจียบแม่นแต่งหน้ามาแต่ห้องข้อยนั่งสั่งใจอยู่เดะข้อยสิไปลงแต่งหน้ามาแต่ห้องบ่
ตอนแรกฉันว่าสิบ่ลงร้องพื้นแล้ว
วะ
แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวสันเดี๋ยวฉันกลับไปเอาเครื่องแต่งหน้ามาแต่งให้ว่าสัน
พี่ตุน
ให้ลงร้องพื้นลงแป้งไว้ถ่าเกือบมันแล้ว
โอ้
เห็นคนไหม
ฉันจะบ้าตาย ฉันปวดสมองมาก
ไม่เป็นไรแบบว่าเราเป็นดารางานเลื่อนนิดนึง
มันเลื่อนนิดนึง24
สั่ง
ชั่วโมงเลยนะพ่อ
ใช่ใช่แล้วก็เลื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
งานเลื่อนไป 24 ชั่วโมงค่ะเรื่องสิบอก
กับพันท งานเลื่อนนิดนึง
เลื่อน เลื่อนนี้ลิ
มาเราร้องเพลงก่อน
อ่า
ร้องเพลงอย่าลืมคนคอยก่อนเต้นเอาร้องเพลงก่อนเต้นเบิกน้ำจานก่อน
แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงคิดฮอดยามแรงดาดาดา
เออ เออเพลงนี้มันได้เว้ย
ดาดา
ได้สองคำ
เอาเพลงหนึ่งมวนได้ปะแปม
โอ้ยหลับม้วนการสร้างก่อนหลับตื่นไม่จะตีหาครึ่ง
ถ้าตื่นหก
แล้วมาสอบท่าฟอนหลายอยู่หลามา
หกโมง
เธอหัวบอ
ฟอนหลามา ล่ำอยู่ในห้องน้ำแหม่ล่ำฟอนแล้วโอ๊ยแต่อดชอบเจ้าของมือนี่
เธอตื่นตีหาฉันว่าท่านในนอนเธอเสือบ่
นางรำลืมทาซะเนาะแบบนี้
โอ้ยเนาะ
งานเข้าเลยครับ
ครับพี่น้อง
โอ้ย
อ๋อมันศูนย์เถอะเนาะ
ไปใช่ป่ะเนี่ย
บ่แม่นหยังเด้
เอา
ถ่ายคลิปก่อน
กสิถ่ายคลิปก่อนสองสามคลิปก่อนสิเข้าไปแล้ว
เวทีที่ยังบอดโจลงเลยได้มองอีนี่ฮะบอกอีนี่ฮะไหม
แต่ลงแต่หมู่บ้าน
บอกเออลงหมดมันมียังหลอกที่แต่อันที่ลงบอดคนลงแล้วหน้าเวทีน่ะแหม่ลงลงกับเวทีถ่ายได้แล้วล่ะ
เฮาไปลำกล่องไว้เดี๋ยวบ่ให้เพิ่นซาเอามื้ออื่น
ตัวเอกตัวยิงแล้วคือ
มากหนาย่างดีเมื่อคืนนี่โอ้ย
อยาก อยากมันเยอะบ่
บวงสรวงจะเป็นพรุ่งนี้
มากหนาได้มากหนาสามเทียเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่มากสองเทียย่านมันบ่ซุ่มซื่นตื่นเช้ามาก็เลยมาแปะแผ่นมากอีกเทื่อนึง
อยากแต่งหาว่าเขาเจีย
เออ
โอ้ยกลับไปนอน
กลับไปนอนกลับไปนอน
น่าจะได้นอนแท้แล้ว
บ่เฮาบ่พอได้สร้างนี่แหมสร้างนอนดึกๆสร้างต้องตื่นมาแต่เช้านี่แหม
เฮ็ดดีแล้ว
ว่าอันมันเป็นมินิ
อย่าเฮ็ดอีกจักเที่ยเด้อโอ๊ย
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์
พอยาลูกว่างาม
แมน
พอยาลูกว่างามใจก็เสิร์ฟอ่ะ
อืม มันคนตรงนี้ใช่ไหม
ตำนานอีกแล้วป๋อมแป๋มแทบบ้า
ถ้าตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องเออคนนั้นเอ้า
พ่ออย่าพูด
ตะเวนขึ้นแล้ว เก็บผมด้วยลูกเก็บผมโอ้เก็บจนหมดเลย
บ่ขึ้นจังไหน บ่ขึ้นจังไหนค่ะมัน
มันนอน
รับตาลงกันกิ้ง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 ตื่นตื่นตื่น
ไป แยกย้าย
คู่ไก่แล้วหูบ่นี่
เมื่อ
แล้ว
เออ
กี้ก็ยังเพราะว่า
น่าจะให้ได้ตื่น
เราลงมายังไม่ตื่นเลย
โอ
ไปแล้วกัน
้
เราปอมแปมเนี่ยว่าอาบน้ำไปอ่ะ
สุด
ไปกินหมูกระทะป่ะ
ค่ะ น้ำอาบแน่บ่อาบแน่ก็ช่างมันต่อค่ะพี่น้อง
โอ้สั่งหมูกระทะดู
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
อันนี้ก็แบบแต่งตัวถาม
โอ
ไป้ไปแยกย้ายแยกย้าย
ลูกไม่เอาใจเพื่อนมาก.